กับบรรดา ญาติโยมทุกๆท่าน ซึ่งในที่นี้ก็มีท่านปลัด เป็นประธาน มีท่านนายกอบต กำนันผู้ใหญ่ ผู้ช่วย และอุบาสกอุบาสิกาทุกๆท่าน อาตมาก็ขออนุโมทนา และรู้สึกยินดี ที่มี รายการเช่นนี้ที่ว่ารายการบุญ ถนนสายวัฒนธรรมชื่อเพราะ เพราะมาก ฉะนั้นสายวัฒนธรรมก็คือสายวัฒนใจนั่นเอง ถ้าว่าใจของเราเบิกบาน เรียกว่าใจของเรามีดวงตาที่ดีมีปัญญาที่ดี เมื่อเราเดินไปที่ไหนก็จะมองเห็นธรรม เห็นธรรม ทุกไม่เป็นธรรมไม่มีนะพระพุทธเจ้าบอกอย่างนั้น ฉะนั้นคนที่มีสติคนที่มีปัญญา ก็จะมีความรู้สึก มีธรรมอยู่ตลอดเวลา ฉะนั้นเมื่อบรรดาญาติโยมทั้งหลายมีรายการเช่นนี้ ก็ควรอนุรักษ์ไว้ เป็นประเพณี พระวัฒนะ วัฒนธรรมธรรมวัฒนะ ก็ควรใช้มันเป็นประเพณี ธรรมวัฒนะคือธรรมธรรมโอสถ สิ่งที่ดีนั่นเป็นธรรมโอสถ ธรรมโอสถอันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่จะมา ชโลมใจแก่ผู้ทำนะบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นการ ช่วยสร้างบ้านแก่ผู้ยากไร้ อันนี้ก็เป็นการให้ทานนะทาน ทานภายนอกซึ่งเราทั้งหลายเข้ามาวันนี้ เรียกว่า หาจตุปัจจัย หา สิ่งต่างๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งจตุปัจจัยและเราก็เอาไปช่วย นะผู้ยากไร้ ฉะนั้นการช่วยชีวิตท่านเรียกว่าการให้ทานนะทานภายนอก นะให้แล้วเราก็สบายใจนะใครใครให้ก็สบายใจ คนให้ก็สบายใจคนรับก็สบายใจนะ สบายใจทั้งสองฝ่ายนะนี่เรียกว่าการทำบุญ ฉะนั้นทานภายในที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ทานภายในก็คือเรื่องจิตเรื่องใจของเรานะ ถ้าว่าเรามีทานภายในนี่เป็นการให้ตัวเองนะ ให้ตัวเองโดยตรง ทานภายในก็คือตัวจาคะ ตัวจาคะก็คือการปล่อยการละการวาง มันเป็นอย่างนั้น วางความโลภความโกรธความหลง ที่เป็นข้าศึกของเรา ถ้าเราทำได้เราก็จะมี บ้านภายในคือใจของเรา เราก็จะอยู่อย่างสบายนะคนที่ไม่มีความโลภคนที่ไม่มีความโกรธ คนที่ไม่มีความหลง จะนั่งก็สบายจะเดินก็สบาย จะนอนก็สบาย นี่เรียกว่าบ้านภายในนะ บ้านภายในอยู่ที่ไหนก็สงบนะ คนที่มีบ้านภายในเนี่ยไปไหนก็สงบเดินก็สงบ อยู่กับเพื่อนก็สงบ อยู่กับคนหมู่มากก็สงบอยู่กับคนหมู่น้อยก็สงบ ฉะนั้นบ้านภายในเราต้องสร้างให้มันมีให้มันเป็นให้มันเกิด ฉะนั้นบ้านภายในถ้าหากว่าเราทำได้ก็คือ พระรัตนตรัยนั่นเองนะที่เราสมาทานเป็นที่พึ่ง พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธะนี่แปลว่าผู้รู้นะถ้าหากว่าเรามีสติ เราก็จะได้ผู้รู้นะสติพุทธะธัมมะพุทโธ ถ้าว่าอย่างนั้น สติก็คือความระลึกได้นะระลึกดีระลึกชั่ว ระลึกถูกระลึกผิด อันไหนที่ผิดเราไม่ทำนะ เราไม่ทำ เมื่อเราไม่ทำผิดเราก็สงบนะนี่เรียกว่าเราได้พักผ่อนนะ แต่ถ้าพอเราไปทำผิดเราก็เดือดร้อนคิดเห็นก็เดือดร้อน อย่างนี้คนที่ไม่มีบ้านภายในนะมันจะเดือดร้อนมันจะวุ่นวาย ฉะนั้นบ้านภายในก็คือความสงบเราต้อง นะต้องสร้างให้ได้นะเพราะมันเป็นที่พึ่งของเราเอง เมื่อเราสมาทานพุทธังสรณังคัจฉามิ เราถือเอาพระเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งของเรา ธัมมังสรณังคัจฉามิเราถือเอาพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สังฆังสรณังคัจฉามิเราถือเอาพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา นี่เป็นการสมาทานนะ ถือเป็นการสมาทาน พระพุทธยังไม่อยู่กับเราพระธรรมยังไม่อยู่กับเราพระสงฆ์ก็ยังไม่อยู่กับเรานะ ถ้าหากว่าเราอยากได้พระพุทธเราต้องฝึกต้องหัด ต้องฝึกจิตฝึกใจของเราให้เกิดสตินะ สติพุทธะมันก็บอกอยู่แล้วนะ ธรรมะพุทโธ ที่ว่าธรรมะพุทโธคือเราไปที่ไหนเราก็จะได้เห็นธรรมนะ เห็นความเกิดเห็นความแก่เห็นความเจ็บเห็นความตาย เห็นการตั้งอยู่และเห็นการดับไปตลอดทางที่เราเดินนะ นี่เรียกว่าสายวัฒนธรรมสายวัฒนใจ
เจอเรื่องกรวดเดิน
ถ้าเรามีธรรมังสรณังคัจฉามิเราจะได้ธรรมเป็นที่พึ่งอย่างนั้นนะ
ไปนี่แหละ ให้ท่านผู้ใหญ่ท่าน
ในการไม่ยึดไม่ถือนี่เป็นสังฆังนะ สังฆังสรณังคัจฉามิ ถ้าโยมรู้แล้วปล่อยโยมรู้แล้วละโยมรู้แล้ววาง รู้จักปล่อยรู้จักละรู้จักวาง นี่เรียกว่าเราเป็นพระสงฆ์แล้วพระสงฆ์อยู่ที่ตัวเราแล้ว พุทธังก็อยู่ที่ตัวเราธัมมังก็อยู่ที่ตัวเรา สังฆังก็อยู่ที่ตัวเราเนี่ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็แปลว่าเรามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วนะ มีที่พักมีที่ผ่อนมีที่นอนแล้วนะเป็นบ้านภายในเป็นบ้านที่แท้จริง
ไอ้นี่ไม่ไหว ให้ท่านผู้ใหญ่
บ้านภายนอกที่โยมไปช่วยก็ถือว่าเป็นเรื่อง
กรวดน้ำ
การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยโลกเรา เราอาศัยโลกเราก็ต้องตอบแทนโลกนะ การช่วยเหลือผู้อื่นไม่เป็นการตอบแทนโลกนะบรรดาญาติโยมทั้งหลาย เราอาศัยโลกทำมาหากินนะทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ แม้แต่การประพฤติการปฏิบัติก็อาศัยโลกนะ พระพุทธเจ้ามาเกิดก็มาเกิดในโลกก็ต้องอาศัยโลก ฉะนั้นโลกก็มีสองอย่างนะโลก ภายนอกก็คือต้นไม้ดินต้นไม้ภูเขาต่างๆโลกภายในก็คือเรื่องจิตเรื่องใจเรื่องสังขารนะ ความนึกความคิดความ ความปรุงแต่งนะความนึกความคิดความปรุงแต่งต่างนี่เรียกว่าโลกภายในนะ ถ้าพวกเราไม่หลงนะไม่หลงคิดไม่หลงนึก อันไหนที่มันคิดมาเรารู้ว่ามันไม่ดีเราก็ปล่อยนะนี่เรียกว่าเราไม่หลงโลกนะ ถ้าเราคิดไม่ดีแล้วเราไปทำนี่เรียกว่าเราหลงโลกนะ พอเราไปทำในสิ่งที่ผิดเกิดมีคนอื่นมาตำหนิ ความไม่พอใจก็จะเกิดขึ้นนี่ก็หลงอารมณ์นะ ท่านจึงบอกว่าหลงโลกหลงอารมณ์ หลงทั้งโลกหลงทั้งอารมณ์ก็จะทำให้เราเกิดทุกข์อยู่อย่างนั้นตลอดไปนะ ฉะนั้นอาตมาก็พูดไปมันก็จะยาวนะปกติก็พูดไม่เก่งนะเพราะไม่เคยหัดพูดนะ อาต้องขออนุโมทนากับบรรดาญาติโยมทั้งหลาย ทุกทุกท่านนะวันนี้เราได้ทำการทำบุญ มีบุญแล้วเราก็ส่งส่วนผลส่วนบุญ มาโดยเฉพาะเราส่ง ผลบุญ ไปถึงพระบาทสมเด็จพระ วชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็น นะเป็นพ่อของแผ่นดินนะเป็นพ่อของเรานะเป็นเจ้าของแผ่นดิน ก็ถือว่าเรามีความกตัญญูกตเวที แก่เจ้าของแผ่นดิน เพราะเราต้องมีนะมีผู้นำนะ เป็นเจ้าบ้านมีผู้ใหญ่เป็นผู้นำเป็น มีกำนันเป็นผู้นำมีออกนายกเป็นผู้นำ มีปลัดมีนายอำเภอเป็นผู้นำ ฉะนั้นในยุคนี้เราได้ผู้นำที่เข้า เข้าศาสนาเข้า ชวนบรรดาญาติโยมบริวารทั้งหลายเข้าศาสนาประพฤติปฏิบัติ ก็ขอผลบุญผลกุศลอันนี้จงส่งผลให้แก่บรรดา ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาในวันนี้มีแต่ความสุข สุขกายสบายใจ นะคิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา นะถ้าคิดว่า เราอยากได้ นะก็คิดไปนะถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็เอา อย่าไปยึดอย่าไปถือกับสิ่งต่างๆนะ ฉะนั้นต่อไปก็ขอให้พากันตั้งใจกรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย